บ่มักบ่
กินมันแบบ
เอาซิมเบิ่งซั่น เอา คันบ่มักให้กิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะ พามากินตำทะเลรวมนะคะ มีกุ้ง มีแซลมอน แล้วก็กุ้งสุก กุ้งลวก พวนนะเนาะ พี่น้องกินกับอีหยังนี่ สลาลี่นะคะ พี่น้องค่ะ สลาลี่ อีหยังลีลี่พี่น้อง เออ เอานัดให้เดี๋ยวนัดซิม กินเลยนะ กินเลยลูก กินเลย ป๊าพี่น้อง ซั่วขนมเส้นมานำเลยนี่ ตำซั่ว ผู้บ่าวบ้านเด้อ เฮียนใดอะ เออ ถามมอไซค์ไป <laughs> นัดเคยกินไปนี่
บ่
แซ่บแซ่บ นัดมากินครึ่งชายบ่
บ่
บ่มักบ่
กินมันแบบ
เอาซิมเบิ่งซั่น เอา คันบ่มักให้กิน <laughs> คันมักสิบ่ให้กิน <laughs> เป็นไง
ได้อยู่
ได้อยู่ มันบ่ได้หืนท่อแม่นบ่
แม่น
ป้าพี่น้อง เหง้าบักใหญ่ อันนี้ออร์แกนิกเด้พี่น้อง ออร์แกนิกนะคะคุณเจ้าค่ะ เออ ออร์แกนิก พี่ละเนาะ แม่ก็สิโซยกับ โอ้ย พี่น้อง ธรรมดาโลกไม่จำนะ ให้หมูด่า เอามา กินนะ คันโดนัทเมียบ้านบ่ต้องตื่นเด้อ อัน ทางบ้านยายลำกับเพนจ้า ห้ามตื่นหลาน
ตื่นเบิดนั่นล่ะ
คืออ้วนแท้เหรอ
แม่น รอบนั้นคือกัน
กินกับบักหุ่งซุมื้อ มา ได้ต้อง พริกหวาน
อันนั้นพริกหวาน เคย ตะกี้กันเด้
เคยกินแล้วเนาะ แม่ลืม กินไงแห้งสมัครเนี่ย ซ่อนดังเปียกบ่
บ่เปียก
ไม่
ถามสู่คลิปเนาะ
เอาแม่ก็ย่านซ่อนดังเปียกเพิ่นสิท้วง เพิ่นสิว่าคือเดือดกะลาดคือแม่อีกอะ ถอดแบบแม่มาเป๊ะเลย คือสุดกะลาดแฮง ยืนหนึ่งเพื่อความผู้ให้ เอาอะ แบตสิหมดแล้ว ก็สิหมดไวแท้วะ ชอบบ่โคกเนี่ย
แซ่บอยู่เด้
ถ้าบ่แซ่บนะ สามารถบอกว่าบ่แซ่บก็ได้เด้ แบบถ้าบ่แซ่บอะ บอกอีหลีออกมาเลย
รสชาติแซ่บอยู่
แม่บ่เครียด
แต่ว่ามันทันได้นัวปานใด
แม่นติ บ่เข้มข้นเนาะ ขนาดแม่เติมปลาแดกลงไปอีกเลย ปกติยามแม่ตำ ปกติยามแม่ตำแม่สิบ่เอาขนมเส้นไปใส่น้ำ แต่ว่ารอบนี้แม่ใส่ซื่อ ย่านมันดูดกินน้ำหมดแล้วแม่ ย้านหน้าบวม ให้ลูกมานั่งกินเป็นหมู่นี่บ่แม่นหยังนะพี่น้อง ให้กินซอย ซอยกิน แบบมันก็สิได้แบบว่ากินน้อยลงเนี่ย เว้าตรง เว้าตรงๆ เลย เพราะมันแบบถ่ายคลิปคนเดียว กินคนเดียว เฮ็ดคนเดียวนะ มันแบบ มันเยอะเกิน เออ มันเจ้าสิมาแจกข้าวหาข่อยเด้ เว้าเรื่องอยากให้ลูกออกกล้อง โอ้ย มันฮอดบ่อยากออกมาซ้ำ ออกมาหมู่ก็ทั้งถืกวิพากษ์วิจารณ์บ่นับ <laughs> อ่านคอมเมนต์จนขวัญเสียห่างเถอะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง มันบ่นับ สีทนได้
บ่เป็นหยัง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพร้อม
มันสิผู้ใหญ่ปานใดก็เด็กน้อยล่ะพี่น้อง เด็กน้อยก็คือเด็กน้อยล่ะ ตำเบิ่นี่ก็กายตายแล้วมั้งเจ้าเอ้ย บ่คิดว่าเจ้าของสิยืนฮอดพี้ส่ำใดพี่น้อง <laughs> ตอนน้อยๆ นี่ โอ้ บรรลัยแห่งชีวิต กินด้วย แซ่บปะ แซ่บ
แซ่บ แซ่บเบิด
กุ้งตัวใหญ่แฮงอะ แต่ว่าแม่ว่าหัวมันใหญ่กุ้งตุ้มเนี่ยเนาะ
แม่น
หัวแบบบักใหญ่เนาะ อร่อย โอ้ อ๋อ คืออิ่ม กินกับน้ำแม่อิ่มแฮง ทั้งเป็นสะเอะแม่ สะเอะเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง
เฮ็ดให้ตกใจ
สั่งว่า หัวใจสิบ่วายก่อนสินะ
ให้ตกใจแล้วมันก็สิเซา
แม่นอยู่ติ หัวใจสิบ่วายก่อน สิบ่ได้อัน
นี่อะ
สิบ่ได้ฟื้นโรงพยาบาลพุ้นติ <laughs> ก่อนสิเซาสะเอะ เพิ่นบอกว่าให้กินน้ำเด้อ เพิ่นบอกว่าให้กินน้ำ แซ่บบ่ เอาไป ว้าย สุดยอด อีนัดกินเก่งแฮง อ๋อ นัดกุ้งมีตัวหนึ่งพี่ล่ะ กินให้มันหมด จะได้แค่ของ แล้วกินแม่ตำ
เป็นหยัง
แม่บ่มักกินตำบักหุ่งใส่น้ำตาลเนี่ย
น้ำมักตลอด
แม่ว่าจะมามักกินแบบตอนแม่มาถ่ายคลิปเนี่ยล่ะ จั่งใดคือเป็นแบบติดใส่น้ำตาลไปเลยแม่แบบนี้ ติดออกหวาน
น่ากินกับยายลำบ่ได้เด้ น้ำตาลก็บ่ใส่ กระเทียมก็บ่ใส่
อันนี้แม่บ่ใส่กระเทียมเนี่ย กระเทียมตะกี้แม่ก็บ่ใส่ เอ้ย น้ำมันก็นัวปานนี้ล่ะ
นัวอยู่ แม่บ่ข้นคือตั้งตอนนั้น
เอา อันนี้เส้นขนมเส้นเฮาเอาจุ่มน้ำแม่ ก็ลองมันดูดน้ำเมื่อกี้ล่ะ สิบ่ได้ไปนอนเตียงข้างๆ กัน <laughs> แม่กับลูก
แอดมิด
เออ นั่นค่อยไปเล่ม คลิปมันยาวกล้องก็สิตัด พี่น้องแซ่บแฮงแหม สวดถาดบักไง หมดแอนแซนอีกคือเก่า คำบอกแล้วว่าบ่มักตำบักหุ่ง กินยามใดก็บ่เหลือ ว่าซั่นว่าเพิ่นว่า ไปก่อนนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกๆกำลังใจล่ะพี่น้อง สละค่ะ ติชมได้นะคะ แต่คันมื้อใดเป็นสารบาทเนี่ยก็อาจสิมีการสวนกันคืน <laughs> หวยคนเฮาเนาะ มันก็มีชีวิตจิตใจเด้อพี่น้อง เอาเบาๆพอนะคะ หมู่เจ้าค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่สนับสนุนทุกๆช่องทางและพี่น้อง ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆ ถูกหวยรางวัลที่ 1 หมดสุผู้สุคนค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง เว้าเล่นเว้าหัวไปสำหรับพี่น้องแนวใดก็ได้เนาะ ฮักคือเก่าแหละหมดสุคนไปแล้ว ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปนะท่าน